สวัสดีครับวันนี้ลุงมนต้องขอโทษทีนะครับ วันนี้ลุงมน ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า เสร็จจากธุระก็เสร็จก็พาหลานไปหาหมอเด้อหลานบ่สบายครับ หลานเป็นไข้ยังแรงเลย ลุงพาไปหาหลานไปหาหมอด้วยครับพอดีลุงก็เลยเดี๋ยวพาซึมซับบรรยากาศบนภูเขาบ้านไปทางกลับบ้านลุงมนด้วยครับเด้อ ดูบรรยากาศสวยๆครับ เอาหลานไปหาหมอกลับมาหัวรอแล้วครับ เดี๋ยวเด้อ
นี่เดือนนี้
ชมบรรยากาศสวยๆ
แม่นี้
จ้า
เร็ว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 
โทษได้หลายด้วยครับบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าลุงมนยากเผ็ดอีหลีครับ
เร็ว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 
หลังจากไปธนาคารแล้วก็ยังมาติดหลานไข้อีกครับ ก็เลย ถ่ายบรรยากาศ สวยๆบ้านลุงมนให้ดู
เพราะมันมีกองมือ
นี่นะครับมีแต่ภูเขาเลยบรรยากาศกลับบ้าน
บรรยากาศกับพี่ เอ้ยเข้าวันไง มาถ่าย ตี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 แล้วตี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 แล้ว เหยียบ เหยียบ เหยียบพองซ้าเหยียบ ขวา
งามบ่ครับบรรยากาศงามบ่น้อ
ร้อน ขวาร้อน
ป้าชมวิวอีกแล้ว ว่าจะไปพาไปเบิ่งสกายวอล์กก็บ่ได้ไปนะครับหลานบ่สบายหนักมื้อนี้ครับเดี๋ยว รอดูอาการพรุ่งนี้กันครับเผื่อหลานหายก็จะพาหลานไปเที่ยวด้วย
พ่อบอกยัง
พ่อคุยกับ FC พ่อ
FC ปาน
จ้า FC ปั่นด้วย
ค่ะ ฮะคุยเห็นยัง
คุยกับ FC ปัน
เหรอ
จ้ะ
เหรอ
จ้ะ
เหรอ เหรอ
จ้า
เหรอ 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 ยังยังยัง ยัง ยัง เอามาเอามาเอา เอา เอ๊ะ ไป 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ
จ้า
ถ่ายรูป
เออ ลาอย่าเพิ่งเว้าเด้อ พ่อให้ถ่ายรูปกันเด้อ
แม่ไปขี่เยอะๆ มันก็เป็น อย่างในชีวิตจ้ากะกะกะเออเออขี่ตีเก๋ แม่ขี่ฮอตาขี่ ฮอตาอ้วนขี่ ไม่ทราบไปขี่เยอะมันก็เป็นหนังลมไม่ยางหูขี่
เอ้า
หูขี่
ไม่พูดไม่เพราะ มันไม่เพราะ ไม่เพราะเลย
คุณครูขี่
คุณครูไม่พูดเลยอย่างนี้นะมันไม่เพราะ
คุณครูขี่
มันไม่เพราะ
คุณครูขี่ คุณครูขี่ เบาได้
ทางข้างหน้านี่ครับ จะลงนี่นะครับ ก็จะถึงบ้านลุงม่นเลยเด้อครับ สวยบ่ครับ บรรยากาศ
ปากกาขี้
สวยไหมเอ่ย
กี่ได้ยกขึ้นกับเป็นนั้นก็ไม่อยาก
นี่นะครับ เข้าหมู่บ้านลุงมนแล้วเด้อ บรรยากาศสวยไหมเอ่ย หนาวๆมาเที่ยวบ้านลุงมนได้เด้อครับ ลุงมนต้อนรับเด้อ
อีสาน